สิ่งที่ประชาชนเขาอยากจะฟังจุดยืนของพรรคก้าวไกลและอยากจะ มาเรียกร้องให้สว นะครับอย่าโหวตให้กับผู้ที่เป็นปรปักษ์คิดที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ครับผม
ยื่นเลยนะยื่นเลยครับอันนี้ของ
อันนี้ของท่านสวสมชาย
ได้ครับได้ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ของท่านเสรีสุวรรณ
มีท่านสวจตุรงค์มาด้วยแต่ว่าท่านยื่นในนามของประธานกรรมาธิการทั้งสอง
อานนท์นะครับ ครับ ครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับท้ายสุดขอฝากไว้นิดนึงเลยนะครับท้ายสุดนี้พีคแน่นอนครับ นะครับ สมมุติอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล แล้วยังดึงดันที่จะ ยกเลิกยังดึงดันที่จะยื่นญัตตินะครับ ยกเลิกมาตรา 112 หรือไปแตะต้อง รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมาตราหมวด 1 หมวด 2 ไม่ว่าจะเป็นมาตราใดๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่า อุปสรรคของรัฐบาลก้าวไกลคือศปปส.ครับขอบคุณครับ
ก็ ลงมีหนังสือยื่นมานะครับเดี๋ยวก็จะรับไว้แล้วก็ ทางฝ่ายเลขาก็จะเลือกไว้พิจารณาในคณะกรรมาธิการนะครับ ครับ นะครับ
ท่านขอรับยื่นหนังสืออีกที
ท่าน ยื่น ยื่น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 